หมอกลงตอนเช้าทุกคนอันนี้เต็มไปด้วยหมอกแบบแนมเรเห็นในโทรศัพท์ ว่าด้วัดเซ้นแต่ไปทุกคนไปกินให้อิ่มอิ่มให้มันใหญ่ยอเนเท่นดีพี่อยอนเท่นดองคือข้าวตาวะง,ง,งามงามเป็นพิเศษเด้อมาในคุณหญิงสบายดีพี่น้องมาขี่โหลดนั่ไปพอกันยา,งงานดองจ้ะทุกคนมาหอดงานเลยทุกคนงานแต่ มีแตะ坤งามงามในช่องแอนน้องสช่ไหมมันนี่นะป้าตคนมันงามเนาะเงามตะไบผู้ใหญ่ของงามผง้ใหญ่เเดียวนี่ได้ผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะเน้องงามเกลือได้ซองคนแรกจะเอาไปเอาไปอันนั้นแล้วเอาไปยางดินอยู่แล้วเพราดีสองอันนี้คนที่สองจะงาม ขอไปเบ่งบรรยากาศในงานทุกคนดามกระสังน่านนี่นละลองบริาื่ัลษวัต you ถ know, ุ er> ้สื่่มันบอลพี่น้องอยากจะบอกว่าจริงๆเขาจะบริเซิเมียวเด้ทุกคนถตามา่าส่กินน้ำเอื่อยมาโหลดมาโหลดอลอกเอไดซอกมากินน้วัยช่ององเกาะ สองทองงานสองงานน,าาางนี่เด้ในบนนอน,น,นง,งานขจรใส่นะกินแล้วจะงานฝันซองบ่ดีใชเลยได้าหมดีใช่หมองใส่ซองเด้ใ<ด>บนอนขจรบอลซองขจรบอี แดงหต้มหนมแดดออมาในหนึ่งแล้วก็ปบแดดจะได้จากน้อยพอแดดกำลังมาพอดีมีตะเกียรสสภาพกระจุ่มหนึ่งพอดี เมนูเมนูครับแขกกินจำพญาขึ้นกระบองเลยก็ได้นะกินจาพญาขึ้นกระบอกเลยแต่เมือมีเมสื้ออขาดนะทองเสีย ข้าของเสี้ยงวานบดิยอมเลยทุกคนแล้วก็มากินต่อเลยข้อเสื้อข้อขาอ้อนั่นนะเอ้ยออเอลืมเห็นข้อทองแดงมาน้ำก็เลยอ้าวันนี้ด้อยไฟบอมบ์เสียข้อขาเลยจิจักจิ๊กบ่ได้เห็นกินไลยกินแล้วไปซช้า ก็เสีเอาล่างมือเขาจะบก่มีแนวงานแนวอย่างเนาะแบบเขาจะเห็นดองแบบธรรมดาธรรมดานะอันน้หอมแกงหวก่อนมันเียไ่ได้จ้กระดาษชั่าบรีาไร้องไครอ่บบริปาพันในอ่าะพนในใบกินน้ำเปล่าแล้วหงนี้กันมีน้ำเปล่าไปทะเลาใส่กินน้ำเปล่าแล้ว หมักขึ้นน้ำเปล่าเขาตจงทำตัวกลมกืนเขาไปทำตัวทำตัวกลมกืนเขาอยู่ในห้องนี่บอนะ ะลามือบอกว่าน้ำน้ำยังเล่าโองแถ่ายลิปเนี่ยกบมาแมาจีนั่งทีละนัมาอันนี้นั่งมาอันนี้ไม่ไหมไม่มีนั่งตเดียวกันตัเดียวกันน่ะแล้วมันบ่นะพูดเพมานบ่ง่ายล้า่ ทองพึ่งหายดีป yup. ุ <k <k ๊บแต่ของบำรุงทางกายไปอีกแล้วเล่าเมื่อกี้ได้ยังไงว่าอยู่คือและแง่ไงกูกินเผาวกินข้าวบนคานเหรอกินบนคานบนคือ กระเทียมกับอไยังเ้วม so ีกระเทียมเปล่าๆนี่กระเทียมมันละแล็ตะกี้ห้างกับผูกพักเทียมมันละกระเทียมหัวน่อยเด้อสร้างโมไปละถ้ามาซื้อผักกันลูกวรได้มามืคนดเหนโดดไครกี้ใคไปพอนะตรงหน่อยบางใจกินพีชได้ไปมบ๊ายย่างไก่หนึ่งขาดัางไ ให้ใหม่บเบิดดังไ่ในตลาดเพืนเพืเบิดเลยดิดังเตาเพื่อนเ่แหละเนาะไพ่ตลาดเาดังที้ดิยังสั่นไปเห็นเห็นดูไปคิดมันื่อผ้าดําปานยงยอมได้กระเทียมหอยอผีดิบมาเห็นเลยนั่จะมาจดเมือนรับอะไรผีดิบไแทบไอจิ้งข้าก็กระเทียมกระแซบกราทีนี้กเนี่ยเนี่วัดยอมข้าวนึงมอิ่มัน บานี่ลงไฟห่วยห่วยประ้เหศนยังแลแก่สินกับข้องพีแล้วโพสตงตั้งหัวและและกบและตัวมันอ่นเกล็ด้วคุณและซชอดพังหู้วบุดดมาได้ลินก็ลินน้ำายนะบอเป็นไฟแอบน้าเขาน้าหนวยบ้านพังเปะๆแตได้เฮงมวน ของเียนบ่เคยสนบ่ต้องซื้อบ่เขาหัวเลยได้เข่าวสงเพียนทางผี่ก่นโรงเรียนน่ะเขาลบพ้นโรงเรียนน่ะคื่เขาบ่ได้เขาไปลบพ้นหน่อยพนตกอันนี้น่ะแม่ซอนน่ะไม่ไม่ชี้เสียดกับจนฮักปีบ่เป็นบ่เป็นเค็นสายคือกันเค็นสายคือกันทั้งนี้ทางอีแม่อลไรตีหย่อนๆๆอประหลักเค็นสายอันนี้ วิเจ้าหลักเขียนผ่าีเมลลายตีหอบเพื่อนวันนี้แล้วตามหูไปหลักตัดตัดหูแล้วอีกตัดโกหูแล้วไปลายตีหอบบ้านมอีเาม่ อาไมาเห็นยังจะวะทมาเห็นปากตอยมัดผมดื้อแล้วก็เ่นว่าจอดอาหูอีเม่ไปตาดอาหูอีเม่แล้วเจ้าหูอีเม่้าตีขนจอบอย่างเง้ตค่ะพอจองบอกยักอยยังนเราโดนขาวกลยก็ชิ่งปอลังคล้วยไปเขาเลี้ยงกับขี่กล้วยไปเขาขี่ควายฟังเฮียนคว้ยลังหงหยาบหยขี่อัตเม่มันรูกน เพื่อไปอดหมูข่าเลยโรงเรียนไหวไปกับผูไหว้มากับอ้าวไมคือเก่าแล้วเนาะอื่วยกันนโอกินตังหล่กินตังเบียหมตายมาได้ตายมาว่ากินเบียเรเาไม่กินเบียไม่้อเด้อเอลเกลจะได้เดี๋ยวนีไ่ใช่เกยนชอบนะแม่มนบ่เาบับ่ทะเลจะได้หมหรือเปล่ กินกัหาร้อหไรยนี่นาเบิ่งนนจะเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันปะเบิเยได้นจะจะบ่าวหรือเจ้าสาวนี่ก็นอะไกันจ้าสาวบอกติ่มไ่อยากเด้อยากคลายเอามากินซื่ออี้เลือดขาวได้เลกแต่เบิร์นน่ะเบิ่งจะบ่าวกจ้สาวเออจะบ่าวจะบ่าวก็ดูดีอยได้จะบ่าวก็ขาวข

ลาได้ใส่ตาพันซอยแล้วนะกอนกระเจีบองมนน้องคเดียน่าใส่แล้วมาได้มากเราอยากจะบอกคนบัดได้ไหมคนบัดไในบัดเคนบัดเดียวกันเขาตับไป่อบจะไปอกับจุไทยบ่ไม่มีแล้วมีเลยไปใส่เออเฮ้ยยังล้งบ้าน จะเบาอย่าลองบานจะสาวอยู่หนาทางจะเบาคือเขาเลยนะลูกสาวจากปีแล้วลูกสาวจากปีเจ็ดปีลูกจักคนแล้วผู้ใหญ่ว่านี้แม่ช่องคนนีอ เ็สาวโสดบานี้นะโสดได้นี่นะอ้าวสบยังมีัวนี่อ้าวโสดแอยู่จากปีแล้วเจ้านะมาม้านดแดอ้าวรุ่นเียรเปีนึงสวปีน่เนอะรีบกินอุซ่าจ oh, so well, ูมอะไรสำแดงเซมจมจม ก็ดีทกการทุกคนจะบอกจะซาอยู่ในไก่จะบางอยาเดินทางไกลขามตรงหน้ามเราเด็นกันเลยเราไม่เบียนะ จะสิ่งีเอ่อในตะบ่าวดีโในผมเนจะบ่าวอ๋อลองกระเถาแล้ว มสมาบ้านเดียวกันพี่น้องเดียวกันมาสมาเดียวกันต่อแม่อายุสามสิบแปดปีใส่เจอไหมล่ะใส่ด้านซับ อันนี้ย่าอันนี้ย่าอัญญ่าย่าเอออัญญ่าบ้านเนาะทุกคนก็ได้ <laughs> à, anh... à, 我买，的我买，他我买。 แต่งงานยังมีผอมีแม่เดีน้ำนเดียวแต่งงานสัมปิสัมปิเเดียา์นั้เดีกน่าก็สียังเอีอยหัวใช้เนียไม่ได้แต่งงานดอกก็เสีงดังได้เลยก็ตกใจ nha nhau các bạn, các bạn biết nhau rồi, <laughs> ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้าอิ่มแล้วไป ถึงรถตอนแล้วเราก็พึ่งกันเคยโจบ,บางคนแบบวบ่าบัตเขาเลยได้แบบแบบบัตรเขาเลยแบบว่าเห็นกันอยู่สะเคยสะนิกัจะสมัยตะกี้เนาะพอเวลาเห็นหนาวสึม,มือนิบัตเขาเลยได้เพิ่มมีรถใหญ่ค่ะแบบขี่คุยทองโอกโตอยู่ขี่คุยวรสันแต่เนี้ยบ๊วยบอกว่าพยนะัยเนาะทองอันเนใส่ทองประมาณห้าบาทเลยดนะ้แค้น ใส่ก็ประมาณ2บาทแล้วก็มีรถใหญ่คืออู้คือคุยปั่นเธออยู่เพิงฟ้าแฮงสะออนเด้เนาะมันก็มีมือนึงดอกแต่เฮาก็ได้ดอกว่ะรถใหญ่กันเฮาบ่ตายวะคืคุยแท้ๆทุกคนเลยเอาลูันเต่เห็จักบ่วานําเฮาเลยทงคนาจมาตะเบิ่งวัดนอนเอาตันว่ อัตานะว่ะมาตัวบันโดนเลย่ะเจ้าหัวแจ๊กพ่น้องจะบอบอคนหัวแจักกันได้บบบันโดนนะนั่งวันนี้สบายดีเถื่เถิดพี่น้องด้วยเมื่ออะไรได้บาทนี่กินแล้วแล้วกินอิ่มแลยข้องนี้ได้นะเฮ้ยข้างนี้คนนี้แหละไปไปสนิทกลับบ้านจ้าทุกคน